วันนี้นำท่านผู้ชมมาชมมวยไทยมันๆในรุ่น 123 ปอนด์ระหว่างฝ่ายแดง ทัพหลวงอเมืองชุมแพอายุ 17 ปีจากอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่น กับฝ่ายน้ำเงินไม้ซางเงินสอยิ่งเจริญการช่างอายุ 23 ปีจากอำเภอแม่เสลียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนสองคนนี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันนะครับเหนือกับอีสานมาเจอกันมาดูยกที่หนึ่งกันเลยนะครับ ไม้ซางเงินยับจับเข้าไป ทัพหลวงก็มีส่วนสูงที่ได้เปรียบกว่าแต่หนุ่มกว่าสดกว่านะเตะสูงมาเลย ทัพหลวง ไม้สังเงินยังเดินเข้าไปนะครับไม้สังเงินนี้ไปชกใน3ยกทำได้ดีมากนะครับพลิกชนะคู่ แข่งมานะครับ ในยกสุดท้ายน็อกไปเลยนะครับ อันนี้ต่อยใน5ยกจะเป็นไงเตะไปนะครับไม้สังเงินเจาะยางไป ทัพหลวงเตะมาเจาะยางมาเหมือนกัน ทำท่าเตะยังไม่เตะนะครับ ไม้สังเงินยังเป็นฝ่ายขยับเข้าไปอยู่ ทัพหลวงก็ยังไม่ถอยนะครับยังฮุบมาอยู่โอ้ฮุบซ้ายเข้าหน้าเลย ไม้สังเงินเข้าลำตัวเข้าหน้าโอ้แต่ยังเบิดอยู่ครับยังไม่เข้ายังโอ้ทัพหลวง 1-2 เข้าหน้าเลย ไม้สังเงินเข้ามาไหม อายุมากกว่านะครับ23กับ17ปีนะครับ ไม้สังเงินนี้เก๋ากว่านะครับ ทัพหลวงเตะสูงไป หมัด 1-2 เข้าหน้า 1-2 เข้าหน้าโอ้ ยังแต่ความหนักหน่วงจะเป็นของไม้สังเงินนะครับหมัดนะ ฟันศอกมาเลยทัพหลวง เข้ามาเลยทัพหลวงว่าเข้ามาเลยไม้สังเงินถีบไว้เตะเจาะยางจับขาได้ต่อยเข้าลำตัวเลย ไม้สังเงินนี่หนุ่มกว่าไม่กลัวแล้วครับเตะเจาะยางมา ขออภัยนะครับทัพหลวงหนุ่มกว่าหนุ่มกว่าฝ่ายแดงหนุ่มกว่าสดกว่านะครับ ฝ่ายหลังสุดก็ชนะมากันทั้งคู่นะครับก็ชนะคู่แข่งมา เตะเจาะยางไปไม้สังเงินทัพหลวงยับยับ 1-2 เข้าลำตัวไปหมัดเข้าลำตัวไป หมัดเข้าลำตัวอีกครั้งหนึ่ง ไม้สังเงินเสียไว้ทัพหลวงหมัดเข้าลำตัวโอ้เซถลาไปไม่มีอะไรนะครับเตะเจาะยางคืนเหมือนกัน ไม้สังเงินก็ เดินฝ่ายเข้ามาไหมไม่ใช่ทัพหลวงเป็นฝ่ายลุก จับจับเข้ามาไม้สังเงิน ถีบมานะครับไม้สังเงินนี่เป็นทหารนะครับอยู่พิษณุโลกครับ จับขาได้เตะโอ้หมายก้านคอเลย สัญญาณเตือนแล้วนะครับสัญญาณเตือนแล้วไม้สังเงินก้านคอนะครับ เตะหนักนะครับ ทัพหลวงเตะหนักแต่ หมัดหนักนี่จะเป็นของไม้สังเงินเอาหมัดเข้าลำตัวมาเลยทัพหลวง หมัดหนักก็เอาหมัดขึ้นเหมือนกันเลย พอรู้พิษสงของไม้สังเงินอยู่เป็นคนหมัดหนักนะครับน็อกคู่ต่อสู้ด้วยหมัดมาเยอะ ทัพหลวงก็ถีมา เดินเข้าไปไหมนะครับเดินเข้าไปไหมยับมา ถ้ามันเข้ามาอีกครั้งหนึ่งโอ้ ทัพหลวงก็หมัดเข้ามาเลย หมัดหนักก็จะแลกด้วยหมัดเลยงั้นหมัดโอ้ วืดไปนะครับวืดไปหมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่งมาว่าต่อกันยกที่สองกันเลย ชีมาทัพหลวงชีมาไม้สังเงินก็ยังเป็นฝ่ายขยับเข้าไปอยู่อ๋อยับไว้เตะไปเจาะยางไปเจาะยางมาขึ้นเหมือนกันเจาะขึ้นเหมือนกัน ทัพหลวงเจาะยางมาอีกครั้งหนึ่ง ถีบไว้ ไม้สังเงินขยับเข้าไปใหม่ต้องใช้หมัดให้เป็น อาวุธเด็ดของตัวเองนะไม้สังเงินเจ้าเข้าไปต้องยิงเตะสูงมา ทัพหลวงเตะสูงมาไม้สังเงินเจาะยางไปเลยเจาะยางขึ้นเหมือนกัน ยับเจาะยางขึ้นโอ้เจาะยางเน้นๆเลย ทัพหลวงหมัดเข้าตัวเตะเจาะยางไปเตะเจาะยางไป มีอาการ เริ่มมีอาการแล้วขานะครับไม้ทัพหลวงเริ่มเห็นจุดแล้วครับเจาะยางครั้งหนึ่ง เดินเข้าไปโอ้เอาแล้ว ไม้สังเงินขาเริ่มบดีแล้วครับ ทัพหลวงมาโอ้ต้องถอยแล้วครับที่โดนขาไม่ได้แล้ว1-2เข้าไป1-2เข้าไปเจาะยางมาเจาะยางมาอ้าวเจาะยางคืนแต่ไม่โดน1-2ทัพหลวง1-2เตะเจาะยางโอ้ทัพหลวงจะเป็นยังไงครับเจาะยางมาทำให้ไม้สังเงินขาอ่อนนะครับขาเป๋ไปแล้วเอาต้องถอยแล้วทีนี้ มา ทัพหลวงเดินมาหมัด1-2หน้าต่อยางเอายังมีเวลาอยู่เจ้าขายืนไม่ได้แล้วครับขาซ้ายไปแล้วครับโอ้ ลงไปแล้วนะครับ ยังลุกขึ้นมาได้อยู่ ขาซ้ายไปแล้วนะครับไม้สางเงินกับการนับ มองพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงบอกว่าไงพี่เลี้ยงบอกให้ลุยนะครับ อ๋อ มาแล้วลุกขึ้นมาไม้สางเงินทำไมต้องลุยแล้วทีนี้ขาไม่ต้องเอาคืนแล้วเตะเจาะยางมาเอา เดินเข้าไปอยู่นะครับเตะเจาะยางครั้งไม่โดนนะครับต้องหลบแล้วเอาขาหลบแล้ว ไม้สางเงินโดนไม่โดนนะครับต้องเสี่ยงเอาเจาะยางคืนเหมือนกัน ไม้สังเงินเดินไปหมัดเข้าไปหมัดเข้าไปหมัดเข้าไป ไม้สังเงินต้องแก้ด้วยหมัดเอา เตะมาเอาโอ้ขาจะเป๋ครั้งนึงแล้ว ทัพหลวงรู้จุดอ่อนแล้วเอาไม้สังเงินไม่สนแล้วก็เดินเข้าไปเอาเจาะยางมา มันเนินเข้าไปหมัดเข้าไปเจาะยางอีกครั้งนึงทัพหลวงเน้นที่ขาแล้วก็โอ้ไม้สังเงินต้องถอยแล้วครับหมัดเข้าไป ขานี้ยืนไม่ได้แล้วครับต้องหลบแล้วครับเตะมาวืดไปอยู่นะครับ ไม้สังเงิน หลบไปนะครับไม่ให้โดนขาแล้วหมัดสองเข้าไปกอดคอได้แทงเขา แทง ดันได้กรรมการแยกมา ไม้สังเงินนี่หลบเอาขาหลบแล้วครับเตะเตะมาเตะมาเอา ยังยืนได้อยู่เตะโอ้จะล้มอีกแล้วนะครับ หมัดหลวงทัพหลวงเดินเข้าไปจ่อยางโอ้เป๋ไปแล้วไม้สังเงินไม่มีเลยจะเดินเข้ามาแล้วเตะไว้เอา ยังระวังขาอยู่นะครับเดินเข้ามาแต่ต้องระวังขาอยู่ หมัดสองเข้าไป หมัดฮุกเข้าไปนะครับไม้สังเงินเตะเจาะยางขึ้นไปก็โดนเจาะยางขึ้น อ้าวไม้สังเงินจะยังไงโอ้หลบไปนะครับตอนนี้ขาเนี่ยไม่ให้โดนนะมันหนึ่งสองข้างหน้ามันหนึ่งสองข้างหน้าหนึ่งสองข้างตัวหนึ่งสองข้างหน้า ไม้สังเงินลุยอ้าวได้คืนนะครับล้มลงไปเลยนะครับรัวหมัดชุดเดียวหมัดหนักคือสร้างไม้สังเงินครับอ้าวทัพหลวงเป็นไงโดนเมื่อกี้ได้นับปลายยกมาโดนนับ ปลายยกมาโดนนะโอ้หมดละครั้งหมดยกยังไม่ได้ทันเลยโอ้ ระฆังเทพระฆังช่วยแล้วทัพหลวงโดนระฆังช่วยดูครับ ดูเตะยังไง ยกขามานะครับเตะมาขาไปเลยโอ้ไม้สังเงินขาฐานล่างบอดีแล้วขาซ้ายไปนะครับ โดนเตะเข้าไปล้มไปเลย ทีนี้ นะครับเดินเข้าไปต้องเสี่ยงนะครับเดินเข้าไปได้โอกาสรัวหมัดเลยครับ1-2เข้าไป1-2เข้าไปชุดเดียวเลยนะครับเพราะหมัดหนักอยู่แล้ว1-2เข้าไป1-2เข้าไปโอ้ได้โอกาสทัพหลวงศอกสวนมาก็ไม่ได้แล้วโดนศอกสวนขึ้นกัน เอาเดินเข้าไปยก ต่อมานะครับยกที่3นะครับดูยกที่3ต่อกันเลยหมัดเข้าลำตัว หมัดเข้าหน้าหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าหน้าฟันศอกไม้สังเงินทัพหลวงศอกมาสวนมาศอกขึ้นไปโอ้ล้มไปเลยครับยกที่3ได้หนึ่งประมาณสักนาทีหนึ่งนะครับ กรรมการ ยุติการชกไปเลยนะครับต้นยกที่3นะครับ เปิดปลายที่3มาไม้สังเงินเดินเข้าลุยเลยครับเพราะมีอาการตั้งแต่ปลายยก2แล้วหมัด ฮุบเข้าลำตัวฮุบเข้าหน้าฟันศอก นะครับหมัดโอ้ ทัพหลวงก็ศอกสวนมานะครับแต่ไม่โดนก็โดนศอกสวนคืนเลยศอกโคตรโหดเลยเต็มหัวเลยนะครับโอ้ไม่ลุกเลยนะครับดูอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าลำตัว หมัด1-2เข้าลำตัวหมัด1-2เข้าหน้าหมัด1-2เข้าลำตัวอ้าวโดนศอกฟันศอกเข้าไปทัพหลวงก็ศอกสวนมาเหมือนกันแต่ไม่โดนนะครับศอกเข้ามา2-3ครั้งแต่ไม่โดน โอ้ไม้สังเงินกดคอใส่เน้นๆเลยศอก ดูอีกครั้งหนึ่งหมัดเข้าลำตัวหมัดเข้าลำตัว ลำตัวอ่อนไปเลยหมัดเข้าหน้าหมัดเข้าหน้าโอ้มีอาการเลยนะครับก็ศอก แล้วก็ทัพหลวงก็ศอกสวนมาไม่โดนศอกสวนมาอีกครั้งก็ไม่โดนโอ้พอไม้สังเงินดูจังหวะอยู่ก็ศอกเอาคืนเลยนะครับโอ้ศอกสวนมาไม่โดนแต่โดนเอาคืนนั่นล้มไปเลยนะครับ ศอกตรงนี้ อ้าว นี่ศอกทัพหลวงศอกสวนมาศอกสวนมาครั้งไม้สังเงินเขาเห็นหลบได้ก็เอาเลยนะครับนี่โอ้ ความประสบการณ์นะครับประสบการณ์อายุ23ปีกับ17ปีเป็นไม้สังเงินสอยิ่งเจริญการช่างเป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่3นะครับต้นยกเลยนะผ่านมาได้แค่สักนาทีหนึ่งนะครับก็ชนะน็อกไปอย่างสวยงามเลยนะครับด้วยศอกนะครับโอ้หมัดหนักศอกหนักนะครับไม้สังเงินจากที่ป้อแป้จะ ไม่ไหวนะครับขาซ้ายนี่ไม่ดีแล้วขาเป๋ไปแล้วโดนเตะขาเป๋แต่ ทีมงานสั่งให้ลุยนะครับเดินเข้าลุยครั้งเดียวได้นับนะครับ พอต้นยก3ก็ลุยได้น็อกเลยนะครับ